รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนั้นเข้าสู่รายการเล่าเรื่องล้านนานะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดนะคะ แต่ว่ารายการของเราก็ยังคงเสนอเรื่องราวของความเป็นล้านนามาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ได้ผลิตรายการนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะต้องการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของความเป็นล้านนาของเราไว้นะคะ ให้เอาสู่สายตาคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีพิธีกรภาคสนามค่ะก็คือน้องแอปเปิลนั่นเองนะคะ วันนี้น้องแอปเปิลนั้นจะพาเรานั้นไปค้นหาเรื่องราวของความเป็นล้านนากันในเรื่องอะไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณพี่ฉัดด้วยนะคะ วันนี้รายการเล่าเรื่องล้านนาพบกับเปิ้ลค่ะ ซึ่งวันนี้เปิ้ลจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามติดเรื่องราวความเป็นล้านนาในรายการเล่าเรื่องล้านนาค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเพลงด้านในหรือเปล่าคะวันนี้ล่ะค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวความเป็นดนตรีพื้นบ้านล้านนา ที่บ้านแม่บัวซอนถนอมบุญเข้าไปด้านในพร้อมกันเลยค่ะ
แต่นาของเมืองนอกของเมืองนาบกองเข้ามาเขาก็โดดเข้าใส่
ลูกเฮาหลานเฮาบ่ฮู้จักของเฮาเหมือนสุนัขหลงเงาก้อนเนื้อในนะ
ภาษาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารของมนุษย์ จากถ้อยคำธรรมดาถูกปรุงแต่งมาสู่บทกลอน บทกวี ประกอบกับเครื่องดนตรีเป็นบทเพลงที่ไพเราะ ตามแต่ภาษาของท้องถิ่นนั้นๆ ได้ขับขานออกมาเป็นมนต์เสน่ห์ เป็นเอกลักษณ์สืบทอดกันมา เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตของชาวล้านนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตกทอดสู่อนุชนคนรุ่นหลังสืบต่อมาค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับแม่บัวซอนถนอมบุญแล้วค่ะ ซึ่งท่านจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเรื่องราวความเป็นมาของเพลงพื้นบ้านล้านนาค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า อู้ถึงจื่อแม่บัวซอนเนาะแม่บัวซอนถนอมบุญ แต่ว่ามีฉายาว่าเมืองป้าว
เจ้า
เจ้าคือเป็นคนเมืองป้าวเลยแม่งเจ้า
เจ้า เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของแม่เนาะ
เจ้า ก็คือแม่บัวซอนเมืองป้าวเปิ้ลจะรู้จักกันในนามนี้
เจ้า
นะเจ้า และวันนี้น้องก็ได้มาแอลที่บ้านแม่เนาะมาดูที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเฮียนฮู
เจ้าที่นี่เป็น ศูนย์การเรียนรู้อีเตเนาะเวลาลูกศิษย์ลูกหามาก็จะมาเรียนกันที่นี่เจ้าเพราะเมืองป้ามันไกลเจ้า
เจ้าเจ้า อืม เจ้า อ๋อคือแม่จะให้ความรู้ในเรื่องของการจ๊อยซออย่างอีตัวแม่ก็เจ้าให้ความรู้เพลงพื้นบ้านล้านนา
เจ้า เจ้า
น้องได้ยินมาเพลงพื้นบ้านล้านนามันมีหลายอย่างเนาะแม่เนาะมีกำห้ำนะเจ้ามีเพลงกล่อมเด็กมีจ๊อยซอ
เจ้า เจ้า เจ้า
ของแม่ที่จะเป็นจ๊อยซอมันแตกต่างกันจะใดและมีกี่ประเภทอะเจ้า
เจ้า โอ้ถ้าอู้ถึงว่ากำห้ำ
เจ้า
กำข้าวเนาะ
เจ้า
กำข้าว กำข้าวกำโค้งเนาะแล้วก็ เพลงกล่อมเด็กอันนี้มันเป็นเพลง เจ้าบกเก่าคนเฒ่าโบราณเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ซอนี้
เจ้า
ก็โบราณเหมือนกันเจ้ามีซอมีจ๊อย ก็หลายหลายประเภทเจ้าบัดเดี๋ยวนี้อู้ถึงซอนี้มี
เจ้า
3-4 ประเภทละมันมาแตกมางอกมาลูนเนาะ
อ๋อ อ๋อ
มันมีแบบสตริงเจ้าซอประยุกต์เนาะ
เจ้า อ๋อ
แล้วซอแบบละครเนาะแล้วก็ซอแบบ ซอกู้ เจ้า
อ๋ออันนี้คือเปิ้ลนำมาดัดแปลงไปยุคต่ำยุคสมัย
เจ้า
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 แล้วเปิ้ลเฮียนฮูจะใดคือฝึกเอาเองอย่างเอาเองก็ว่าอย่างใดเจ้า
โอ้แรกๆมันก็ต้องมาเรียนกับครูบาอาจารย์นะเจ้า
เจ้า
การที่มาเรียนนี่นะมันต้องเป็นคนที่ฮักที่ชอบที่อยากรู้อยากเป็นนี่นะเจ้าจากนั้นก็
เจ้า อ่า
เขาก็เข้ามาสมัครเป็นลูกศิษย์ลูกหานะเจ้าแล้วอีแม่ก็ ถ้าฮักแต่ชอบแต่ ก็สอนขึ้นไป
อืม
เจ้า
มันเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อใดละแม่ได้เฮียนฮูตั้งแต่เมื่อใดละเจ้าจ๊อยซอ
โอ้สำหรับตัวอีแม่นี่แม่เฮียนฮู้มาตั้งแต่ปี 2500 เนาะ เจ้าอายุแม่ได้13
2500
ปีตอนนั้นน่ะแล้วก็อู้ถึงเพลงซอนี่มันถ้าจะมีมาเมินแล้วนะตามแม่อ่านหนังสือลิลิพะลอเนาะ
เจ้า เจ้า
เพื่อกดใจซอนี่เป็นสื่อคือ พระลอกับพ่อเพื่อนพ่อแพงอย่างนี้นะเจ้าการอวดชมความงามอะไรอย่างนี้นะ
อ่า เจ้า
จะเพื่อกระใจจ้างซอไปสื่อเจ้า
นิ้วจะขึ้นนมัสการและน้อมกราบกรานและขอคารวะครูบาอาจารย์ผู้ฮือวิชาสปะ
ที่ผมสนใจก็คือว่า พอมีเวลาว่างจากการทำมาหากินนะครับเพราะตรงนี้ก็ ทำงานระว่างนะครับแล้วก็โหมเรื่องจ๊อยเรื่องซอมาแต่ต้น พอมาแปะใส่แม่ครูก็เลยมาขอเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วก็เปิ้นก็ใจดีนะครับให้โอกาสแล้วก็ สอน อย่างที่ยายบอกว่าสอนแบบมหาวิทยาลัยคือต้องค้นคว้ามาก่อนฝึกมาก่อนนะครับ และถึงเวลามีข้อข้องใจหรือว่า <coughs> มีความบ่ฮู้ที่ไหนหรือว่าต้องการขยายความยายจะให้โอกาสแล้วก็ สอนในลักษณะแบบ ผู้รู้ให้ความรู้อะครับ ซอเสน่ห์ก็คือว่า มันเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับเพลงนี่สามารถแต่งไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะฮ้องให้คนฟังได้มั้ยครับแต่ซอนี่คือเรื่องราวจะเกิดขึ้นใหม่ทุกเวลาที่เราไปแสดงนะครับ สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะอู้เรื่องอย่างเขาจะเอาอย่างมาอู้ให้คนอื่นสนใจนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของจ๊อยซอครับบอกว่า สถานที่เวลาเปลี่ยนไป ทำนองซอเหมือนเดิมแต่เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เขาขึ้นแสดงนะครับนี่คือจุดเด่นครับ
ดินแดนล้านนาในอดีตเคยเป็นถิ่นที่มีความเจริญทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางด้านอักษรศาสตร์ วรรณกรรม วรรณคดี มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง เช่น ค่าวซอ คำฮ่ำ เพลงกล่อมเด็ก คำหยอกล้ออู้บ่าว จ๊อยซอ โคลงวรรณกรรมเหล่านี้ล้วนสอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิตแบบพื้นบ้านล้านนา มีแบบแผนเป็นของตนเองอย่างชัดเจน
แม่เจ้า และโอกาสไหนพ่องที่เราจะได้ไปโชว์การแสดงจ๊อยซอ
โอกาสนี่ ถ้าเป็นงานมงคลนะเจ้ามันก่อนเปิ้นก็อย่าเอา หมู่จังจ๊อยจังซอเนี่ย ไปทุกงานนะเจ้า
อืม
เพราะว่าจะเป็นงานฉลองพระยศเนาะ
เจ้า
จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่เนาะจะเป็นงานทำบุญถ้าเป็นงานทำบุญทุกอย่างอะลูก
งานกฐินงานวัดงานอะไรอย่างเปิ้นจะ
เจ้างานกฐินงานสลากเจ้างานฉลองน้ำพระธาตุ
ต้องมี อ่า
เจ้าอย่างตามประเพณีของ ขนบธรรมเนียมของเมืองเหนือเฮาอีน่ะเจ้าโดยมากจะใจหมู่จ้างซอเนี่ยไปเป็นสื่อ
เจ้า อืมเจ้าในการเล่าเรื่องราวต่างๆสร้างความสนุกสนานตัว
เจ้า เจ้า เจ้า
นั่นก็เจ้า
เจ้า
พูดถึงลำดับขั้นตอนในการเริ่มที่เราจะซอเนี่ยเราต้องอย่างใดพ่องเจ้า
อ๋อ ตอนที่เขาจะขึ้นไปซอเจ้าเปิ้นมีขันตั้งเหียดอ
เจ้า
เปิ้นมีขันตั้งสองขันคือของแม่ยิงหนึ่งขันของพ่อใจหนึ่งขัน
อ่า
บทแรกที่เขาจะซอเขาก็ ซอเปิ้นฮ้องว่าซอ บทสรรเสริญนะเจ้าเขาต้องยกย่องเจ้าของงาน
สรรเสริญ อ่า
เขาต้องว่ามีงานวันนี้งานเช่นว่า ฉลองน้ำอส่งน้ำพระธาตุเขาก็ไปอู้ถึงพระธาตุเอกเจ้าขึ้นบ้านใหม่เขาก็ไปอู้ถึงว่าวันนี้เป็นงานสิริมงคลขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้นะเจ้า
เจ้า อ๋อ ก็คือคนในงานได้ฮู้ตัวว่า
เจ้า
ในวันเนี้ยเป็นไอ้หยังเล่าถึงประวัติความเป็นมา
เจ้าแล้ว เขาก็มายกย่องสรรเสริญเจ้าภาพเป็นคนดีมีชื่อมีเสียงเป็นคนมีน้ำใจจักเจิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมกันร่วมงานเนี่ยกะเจ้า
อันนี้เราต้องแต่งใหม่กุ๊งาน
บ่ได้แต่งเจ้าคืออันนี้
อ๋อมันจะมีอยู่แล้ว
นี่คือเป็นการด้นสดนะเจ้า
อ๋อ
เจ้า
เจ้า
แต่ถ้า ที่เปิ้นเฮียนใหม่
เจ้า
ฝึกใหม่เนาะเช่นอย่างละอ่อนนี่เขาก็เขาจะต้องมีบทให้เขาเหมือนกัน
อ๋อ
คือหมูลูกเต้า ที่เขาได้เกิดมาเมื่อรุ่นเป็นศิลปะเป็นศิล
หลังจากขึ้นต้นบทสรรเสริญนะเจ้าของเจ้าของงานแล้วและอย่างใดต่อเจ้า
เจ้า เจ้า บทที่เขาอันบทสรรเสริญเนาะเขาก็จะมีการยกย่องเจ้าภาพห้ามถึง หัวใจของงานวันนั้นนะเจ้าแล้วเขาก็จะมีการโซปัดเคราะห์ปัดภัยคือเจ้าภาพแล้วก็ฮือหมู่แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะเจ้าแล้วเขาก็
เจ้า อ๋อ
เหมือนกับที่ว่าสอเจิญเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาคุ้มครองให้เจ้าภาพแล้วก็ คุ้มครองหมู่พี่น้องที่มาร่วมงานเจ้าแล้วก็มีการซออวยพรเนื้อเปิ้นเอกเจ้าถ้าพูดถึงเรื่องการซอนี้ถ้าเป็นงานบวชนะเจ้าบางตี้เปิ้นเกาะ
เจ้า อ่า
กี่ขั้นตอนแล้วเปิ้นจะเฮ้อเจ้าซอไปซอมัดมือลูกแก้วอย่า
อ๋อมีตัว
ไปฮ้องขวัญไปปัดเคาะปัดไฟมัดมือตือขวัญให้พระลูกแก้วอินะเจ้า
ที่แม่ว่ามีพานขันตั้งพานขันตั้งนั่นประกอบด้วยอย่างพ่องอะเจ้าแม่
อันเปิ้นแป่งกุย
เจ้า
คนตะกอนเปิ้นจะเป็นกุย ขันตั้งเนาะทีนี้เปิ้นชานกุยตาห่างแล้วนะเจ้าเปิ้นแล้วเปิ้นก็ห้องด้วยใบตองดิบอีเนาะแล้วก็ที่เครื่อง
เจ้า
คูนั้นก็จะมีสวยหมากสวยปูขันละ8สวยเนาะ
เจ้า
และสวยดอกสวยเทียนนี่ก็ขันละ8สวย แล้วก็มีสัตว์ใหม่หมอนใหม่ขันละชุดก็มีเหล้าขันละขวด
อืม
มีผ้าขาวผ้าแดงขันละชุดนะเจ้า แล้วก็มีน้ำขมิ้นส้มปล่อย <coughs> ของกิน
เจ้า
ของว่ามีขนมผลไม้อันหยังก็ใส่กันไปหน่อกุกหน่อกล้วยหน่อข่าหน่อขิงนะเจ้าแล้วก็
อ๋อ
ของกินเนี่ยห่อข้าวของกินอันหยังจิปาถะ
เจ้า
ห้ากะปิหัวหอมพริกแห้งพริกหนุ่มอันหยังก็ใส่ไป
อ๋อ <laughs> ใส่เข้าไปในหั่นหมดเจ้า
เจ้าเพราะว่าขันซอนี้ มันก็ หมายความว่าของที่เราได้กินได้ใจ
อืม
นะเจ้า คือมันจะเป็นในรวมในขันฮะนะจะบ่งบอกให้รู้ว่าอ๋อมีพริกมีเกลือมีนี้คือเป็นเครื่องปรุงรส
เจ้า อืม
นะเจ้าใส่เข้าไปมีอย่างใส่เข้าไปเหมือนกับเจ้าซอสที่จะสรรหาเอา
อ๋อ
องค์ความรู้ต่างๆหลากหลายหลายรสหลายชาติหลายอย่างตึงเผ็ดตึงเค็มตึงหวานตึงอย่างนี้นะเจ้าเอามาปรุงรสเนี่ยเจ้าอยู่ในขันตั้งเนาะ
อืม อ๋อเจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นเจ้าพวกหน่อกล้วยหน่ออ้อยหน่อขิงหน่อข่าพวกนี้ก็คือให้มันแตกหน่อเจ้า
มีความหมายหมดเลย
มีความหมายเจ้า
เจ้า
ชีวิตของชาวล้านนาในอดีตนั้นผูกพันกับเสียงเพลงเกือบตลอดเวลา ตั้งแต่วัยทารก มีเพลงกล่อมเด็ก มีเพลงประกอบการละเล่นต่างๆ เมื่อถึงวัยหนุ่มสาว หนุ่มๆจะนำเครื่องดนตรีประเภทสล้อ ซึง เปี๊ยะ บรรเลงไปตามทางขณะไปหาหญิงที่ตนหมายปอง มีการขับลำนำที่เรียกว่าจ๊อย ส่วนในงานพิธีและงานรื่นเริงต่างๆ จะมีการบรรเลงดนตรีการขับร้องเพลง และการแสดงเพลงปฏิพากย์ที่เรียกว่าซอ แม้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เพลงก็ยังมีบทบาทที่จะบรรเลงในพิธีชักประสาท บรรจุเข้าสู่ป่าช้าอีกด้วยค่ะ
มันก็บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายนะครับ สำหรับคนที่สนใจแล้วก็บ่ค่อยจะยากนะครับ แต่สำหรับคนที่หัวสมัยใหม่แล้วก็ ติดอยู่กับเพลงนี้ก็จะยากพอสมควรนะครับ เพราะการจ๊อยการซอนี้ มันก็ใช้ความรู้พอสมควรครับบ่ว่าทางโลกหรือว่าทางธรรมนะครับ ต้องมีความรู้ตึงทางโลกก็คือแบบเรื่องการกินการอยู่การหากู้ครองนะครับ แล้วก็ทางธรรมนี่ก็คือแบบเอาภาษาบาลีหรือเอาธรรมะมาประกอบกับซอครับ แต่ถ้าอู้ถึงว่าการเรียนซอแล้วเรียนจบนี่ มันบ่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่าการเรียนมหาลัยนี้ยังมีวันที่สิ้นสุดมันก็ครับ แต่ถ้าเรียนซอนี้เราเรียนไปเรื่อยๆอะครับ เพราะว่าเรื่องใหม่จะมาเรื่อยๆ ตามสถานการณ์และก็สถานที่อะครับ
เจ้าแม่เจ้ามาที่เรื่องของการแต่งตัวจังซอกันพ่องนะเจ้าที่แม่เอามาโชว์คือน้องพอนี่คือเป็นชุดของจังซอในยุคปัจจุบันมั้ยเจ้า
เจ้า เจ้า
มันจะมีอะไรอย่างพ่องเจ้า
มันก็มีชุดผ้าไหม
เจ้า
ผ้าฝ้ายเจ้าแล้วก็สิ้นตีนจก
เจ้า
เจ้า
อืม
แต่เขาจะชอบว่าตีนจกที่ไหนจะเป็นเมืองแป่เมืองน่านเมืองรองเมือง
ได้หมด
หรือเจ้าของแม่แจ่มของเชียงใหม่ลำพูนประซังอย่างนี้นะเจ้า
เจ้าได้หมดก็คือเป็นเสื้อผ้าฝ้ายหรือว่าเสื้อผ้าไหม
เจ้า จะเป็นเสื้อลูกไม้ก็ได้ผ้าไหมแก้วก็ได้เจ้าหรือจะเป็นผ้าตอผ้าฝ้ายนะเจ้า
ผ้าไหมก็ได้เจ้า แล้วก็เป็นสิ้นนะเจ้าแล้วก็มีตีนจก
เจ้า เจ้า
นะเจ้าตึงป้าจายตึงแม่ยิมก็คือแต่งพื้นเมือง
ติวพ่อใจไม่ยิง เจ้า
แล้วก็รวมถึงวงดนตรีตัว
เจ้า
อ๋อ เจ้า
บัดนี้เขาก็พัฒนากันขึ้นไป
เจ้า
เจ้าปีหมู่ดนตรีก็จะใส่เสื้อสีเดียวกันเจ้าขึ้นเป็นเมืองนะเจ้าแต่กางเกงนี้พ่อใจนี้เขาจะนุ่งแบบ
อ๋อ เจ้า สัตว์ดอแบบไป
เตียวขายาวนะเจ้าก็ได้จะใส่เตียวสะดออย่างก็ได้เตียวยงเอ็นเอาพนท้องเนาะเจ้า
เจ้า เจ้า แต่ละยุคแต่ละสมัยเต้าที่แม่ซอมาอีเนาะมันแตกต่างกันก็เจ้า
แตกต่างเมื่อสมัยตะก่อนบ้านเมืองก็บอกเขาเจริญเนาะ
เจ้า
อัน การ ที่เปิ้นจ้างจ้างซอไปซอก็บอกแปลง
เจ้า
การแต่งตัวมันก็เลยไปแบบธรรมดาพื้นบ้าน
เจ้า
ใครแค่นุ่งกันยังกันนุ่งไปได้เจ้าแต่ประเดี๋ยวนี้เปิ้นพัฒนาขึ้นเนาะแล้วก็
อ่า
การที่เราแต่งตัวให้มันดีน้อยการเราไปซอหนึ่งมันเป็นการเคารพสถานที่นะเจ้า
เจ้า อ่า
เคารพเจ้าของงานเจ้าบางทีงานเปิ้นเป็นผู้ดีมีเกียรติ
เจ้า อ่า
เราอย่าแต่งตัวบ่สุภาพบ่เรียบร้อย นะก็บอกให้เปิงกับเพื่อนนี่นะเจ้า
ขอให้เปิงเจ้า
ฉะนั้นเราก็ จะเปลี่ยนแต่งให้มันเข้ากับการกับงานนี่ก็เจ้า
เจ้าเจ้าแล้วมีท่าทางประกอบก็เจ้าในการซอในการจ๊อยเปิ้นมีท่าทางประกอบก่อน
มีเจ้าเจ้า
มีตัวเจ้า
สมมติว่า มันจะมีมุกตลกสอดแทรกนะเจ้าแล้วอ่อนเขาก็จะลุกขึ้นแสดงเนี่ยเจ้า
เจ้า อ๋อ
เตะตีนเตะมือใส่กันทำท่าทาง
ท่าทาง
เจ้าเอกอะออกลีลาท่าทาง
มันก็จะเปิงกับชุดไปตัว
เจ้า
เองนะเจ้า
เสียงจ๊อยเสียงซอนะครับเป็นของโบราณเนาะสืบทอดกันมาเจ้นป้อเฒ่าแม่ม่อนเฮานะครับ หลายร้อยปีเนาะนี่ก็จะขอฝากกับเยาวชนหรือว่าคนรุ่นหลังนะครับเพื่อมาหันหน้าอนุรักษ์วัฒนธรรมของโบราณล้านนาของเฮานะครับเพื่อสืบทอดกู้เวียงล้านนาของเฮาไปตลอดนะครับเพราะว่าของมูนี่มีคุณค่านะครับแต่บางคนอาจจะมองมาเห็นว่าคุณค่าของจ๊อยของซอนี่เป็นอย่างไรนะครับแต่เป็นการ อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มาฝากถึงเยาวชนรุ่นหลังเนาะเพื่อมาช่วยกันอนุรักษ์หรือว่าส่งเสริมหันหน้ามาเฮียนนะครับหรือว่าฟังซอทำความเข้าใจกับซอกับจ๊อยนะครับแล้วเราจะรู้ว่าซอจ๊อยม่วนอย่างใดแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจหรือว่าทางสังคมหรือว่าทาง วัฒนธรรมอย่างใดนะครับ
เบื้องต้นในการเรียนรู้เนี่ยบอกกับตัวเองว่าจะเรียนสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมเนี่ยจะเป็นการต่อลมหายใจของคนล้านนาไปอีก ซึ่งเป็นรากฐานของคนล้านนาอยู่แล้ว แล้วก็ต่อไปอีกบอกว่าถ้าเรียนแล้วเมื่อรู้เรียนให้รู้ รู้แล้วไม่ถ่ายทอดก็เหมือนกับปกปิดตัวเองให้กลายเป็นศูนย์เหมือนเดิม ก็พอดีเป็นอาจารย์สอนพิเศษให้กับเด็กในโรงเรียน ก็บอกว่าเขาจะเอาไปแทรกให้กับเด็กให้เรียนรู้ในศิลปวัฒนธรรมเหล่านี้ แล้วเรียนรู้อีกด้านหนึ่งของตัวเองบอกว่าเมื่อมาเรียนรู้การขับซอ จะเป็นการใช้ในรูปพระมาเรียนในจะใช้ในรูปแบบของการประพันธ์เขียนบท เราก็เอาบทธรรมะมาสอดแทรก ถือว่าเป็นการเสริมสร้างแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งเป็นศิลปะของชาวล้านนาให้สืบไป
การซอมีมานานตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นวัฒนธรรมล้านนาที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของชาวล้านนา และได้มีวิวัฒนาการเรื่อยมา จนถึงช่วงสมัยของพระราชชายาเจ้าดารารัศมี พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มนำละครซอเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งเครื่องดนตรีจากภาคกลาง พระองค์ทรงมีอัจฉริยภาพทางด้านนาฏศิลป์การดนตรีเป็นอย่างมาก ทั้งยังทรงแต่งซอพื้นเมืองไว้หลายเรื่องเช่น ซอพื้นเมืองในคราวสมโภชช้างเผือก ซอเรื่องสาวเครือฟ้า ซอเรื่องน้อยใจยากับนางแว่นแก้ว
เขาได้เกิดมาเมื่อรุ่นเป็นศิลปะเป็นศิลปินคู่กับแผ่นดินปืนลุ่มไร้ให้สุดเจ้าราช แต่มีพระคุณจำเป็นต่อ เจ้าเม็ด เจ้า ปูน
เจ้าตอนนี้เขานั่งอยู่กับเครื่องดนตรีและกับวงดนตรีพื้นบ้านล้านนานะเจ้า
เจ้า
อุปกรณ์ที่ใจในการจ๊อยซอนี่มีอย่างพ่องเจ้าแม่
เดี๋ยวแม่จะมาเปียเนาะ
อ่าอันนี้
อันนี้คือปีก้อยเจ้า
ปีก้อยเจ้า
ปีก้อยนี้ปีนำเสียง
นำเสียง
ถ้า เสียงปีนี้ใหญ่ เจ้าซอก็จะต้องใช้เสียงใหญ่
ใหญ่อ๋อ
เจ้าถ้าเสียงปีนี้มันน้อย เจ้าซอก็ต้องใช้เสียงน้อยมันก็มีคีย์ของมันเจ้า
อ๋อ มีคีย์ของมันตัว
เจ้า
คือเขาจะต้องใจเสียงของเขานี่ไปตาม
เพิ่มมันเต้ากับ
ของเหมาะกับปี
เจ้าเสียงปีเจ้า
เจ้าอ๋อ
แล้วก็มันจะมีอยู่
แล้วมีอย่างแหมเจ้า
อันนี้ปีกลาง
ปีกลาง
เจ้าอันตัวนี้ก็สำคัญ
เจ้า
ตัวนี้เป็นปีนำ
อ๋อ
และอันนี้จะเป็นตัวลุ้น บังคับเพื่อมันมีจังหวะมีอะไรอย่างให้มันแน่น
อ๋อจังหวะจะโคนให้มัน
เจ้าให้มันแน่นขึ้นเจ้าเจ้า
ดูสนุกสนานแน่นขึ้นเจ้า นี่ปีกลางเนาะ
เจ้าและอันปีเล่มน้อยๆนี่เปิ้นฮ้องว่าเป็นปีตัด
ปีตัดเจ้า
นะเจ้าอันนี้มันจะเป็นตัดประสานเสียง
อ่า
เจ้าแต่มันก็ถ้าขาดมันก็บ่ม่วนเหมือนกัน
อืม
สมัยแต่ก่อนนั้นมันมีปีแม่แหมเล่มหนึ่งที่มันยาวเหรอเพื่อน
เจ้า อ่า
แล้วทีนี้มายุค เปลี่ยนระบบการสอบเปลี่ยนสอบประยุกต์ขึ้นมาก็เลยเปลี่ยน
เจ้า
เอาปีแม่ออกไปแล้วก็เอาซึงนี้เข้ามาแตน
อ๋อ อ๋ อใจซึงแตนเจ้า
เจ้า เจ้าใจซึงนี้เข้ามาแตนปีแม่
อ่าอ๋อเสียงมันใกล้กันก็แต่อะไรเจ้าถึงต้องใจเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง
เจ้า เพราะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระชับ
อ่า
เจ้าเพราะว่าปีแม่สมัยแต่ก่อนนี้เจ้าซอนี่มันจะซอไปตามอารมณ์ตามอันอย่างนี้นะเจ้าจ้าจ้าเนือๆไปแต่ตัวนี้เข้ามาบังคับจะทำให้มันเร่งเร้าขึ้นเจ้า
เจ้า เจ้า อ๋อดูสนุกสนานนักขึ้นอีเนาะเจ้า
เจ้า มีชีวิตชีวาขึ้นแหมนักไอเตอร์เอาซึงเข้ามาใส่
อ๋อ อ่าเจ้าพูดถึงการจ๊อยซอเนี่ยเครื่องดนตรีที่มีความสำคัญที่สุดและก็เป็นหลักเลยนี่คือตัวไหนเจ้า
เจ้า มันก็รวมกันถึงสี่
รวมกันหมดเลยอ๋อต้องมีความสำคัญเต้ากัน
เจ้า เท่ากัน
ต้องมีซีตัวนี้
เจ้า แต่ที่ขาดมาได้นั้นแน่ๆนั่นคือปีนำเสียงเจ้าตัวนี้จะขาดมาได้เลย
อืมปีนำ เจ้า
เจ้า
พูดถึงการซอเนี่ยการจ๊อยซอนี่เราสามารถซอโดยที่แบบต้องมีเครื่องดนตรีได้กับเจ้า
ได้แต่มันก็บ่ม่วนนะกะ
ได้เนาะ มันก็บ่ม่วนมันก็บ่คลึกครื้น
เจ้ามันบ่มีอะไรยัง มันก็เหมือนเปิดฮ้องเพลงบ่มีดนตรี
เจ้า
เจ้าซอก็บ่มีปีอีน่ะ แต่ฟังได้แต่มันบ่มีตีอัน
อ๋อ
เหมือนกับไอ้ เฮากินแกงบ่ได้ใส่แป้งชูรสบ่ได้ใส่รสดีบ่ได้ใส่อย่างเงี้ยเนาะบ่ได้ปรุงรสอ่ะเจ้า
ได้ใส่น้ำปลาอีกนะเจ้าอืม เจ้า
ถ้าเฮามีดนตรีมีอันอย่างเข้าไปมาดูเหมือนเฮาได้ปรุงรสมีสังขยาอย่างเข้าไปค่ะมันก็ดีขึ้น
เพราะว่ามันมีการแย่มีการหยอกล้อกันตัวในวง
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้า อันเดียวจะต้องขอแม่ซอเนาะตึงวงเนี่ยคือฟังบทสั้นๆสักเพลงหนึ่งได้กับเจ้า
เจ้า
เนาะเจ้า
10 นิ้วจะขอยกมือยอฟังเสียงซอจากบัวซอนเมืองป้า
ยกมือไหว้สาเจ้า
เพราะว่าพี่น้องศรัทธาแก่เฒ่าลูกหลานตันเต้าหนุ่มเน่าสาวจี ตีปะกันมานั่งพอ รายการค่อยออกทีวีช่อง11เปิ้นได้เอาโซจับใจเต้นนอมันม่วนกะบะม่วน
ม่วนก็บ่ม่วนอยู่ที่คนฟังเนาะแม่เนาะ
เจ้า จ้างซอจะดีจะดัง คนฟังต้องหูที่ทวนนะจังหวะทำนองล้วนล้วนมาเจ้าสำหรับเพลงซอเป็นเพลงพื้นบ้านล้านนา ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่เวลามีงานเมื่อใดก็ ฮ้องเอาจ้างซอหมู่นี้นะเจ้าไปเป็นการต้อนรับขับขานเอาไปเป็นสื่อกลางนะเจ้าเพราะฉะนั้น แม่ก็ขอฝากกับหมู่จ้างซอทุกคณะในภาคเหนือนะเจ้าเฮามาช่วยกันให้มันอยู่ในขอบ วัฒนธรรมเวลาการเฮาไปขับขานไปแสดงให้เปิ้นพอจะไปให้มันเลยเขตวัฒนธรรมไป บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมาฟัง ก็เป็นกรรมที่บอกให้สมควรนะเจ้าเนาะเขาก็หลีกเลี่ยงไปได้เจ้าเอาไปเปรียบเทียบอย่างอื่นอย่างก็ได้เนาะเจ้าขอฝากกับพี่ๆน้องๆเฮา ช่วยกันคือมันอยู่ในศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมวัฒนธรรมทั้งหลายที่คือมันอยู่กู้แผ่นดินล้านนามานะเจ้าเพราะฉะนั้น แม่ก็เป็นห่วงเยาวชนคนรุ่นใหม่นะเจ้าเนาะ แถมประเมินก็ได้รับตาลาโลกไปก็ขอเอาความคิดที่ แม่มีอยู่เป็นองค์ความรู้จะถ่ายทอดไว้เป็นมรดกแผ่นดินนะเจ้า
ปัจจุบันเพลงพื้นบ้านล้านนาได้มีรูปแบบในการแสดงให้ทันสมัยสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน เพลงพื้นบ้านล้านนาในวันนี้จึงปรับเปลี่ยนไป เราได้เห็นทั้งซอสตริงหรือซอซิ่งเพลงลูกทุ่งคำเมืองเพลงสตริงคำเมืองเพลงโฟกซองคำเมืองทั้งหมดนี้ล้วนได้รับอิทธิพลจากเพลงพื้นเมือง ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามกาลเวลาแต่ว่ารากเหง้า ล้วนมาจากวัฒนธรรมเดียวกันค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้เห็นเยาวชนไทยนะคะที่ให้ความสำคัญกับเพลงพื้นบ้านล้านนาได้ร่วมกันอนุรักษ์และก็สืบทอดประเพณีอันดีงามนี้ไว้ให้คู่กับคนไทยต่อไปค่ะรายการเล่าเรื่องล้านนาก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยกันอนุรักษ์และก็สืบทอดเพลงพื้นบ้านล้านนาไว้ให้คู่กับชาวเหนือต่อไปค่ะ
เพลงพื้นบ้านล้านนานะคะ เป็นบทเพลงนะคะเป็นมนต์เสน่ห์ที่ขับขานที่อยู่คู่กับชีวิตของชาวล้านนานั้นมาโดยตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะ เพลงล้านนานั้นจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็เชื่อแล้วค่ะว่าก็ยังคงจะอยู่คู่กับชาวเชียงใหม่กับชาวล้านนานั้นอีกต่อไปนะคะ และต้องขอขอบคุณนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ได้สนับสนุนรายการนี้ขึ้นมานะคะ และวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันพุธที่ 2 ของเดือนตั้งแต่เวลา 4 โมง 4 โมงครึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ